โอเค สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีมนะครับ ก็จะมาสรุปนะครับอาการของ iPad 2 ตัวนี้ นะครับ ก็คือตัวนี้ iPad Air 4 ทั้งคู่เลยนะครับ เปิดไม่ติด นะครับ เปิดไม่ติดก็เลยจะมาอธิบายนะครับ การทำงานของไอ้การแก้เสียของ 2 ตัวนี้ให้ฟังนะครับ เป็นการแก้ ครับเฉพาะรุ่นนะครับของ 2 ตัวนี้ นะครับคือเปิดไม่ติดให้เปิดไปดูวงจรกันหน่อยครับ นะครับนี่คือวงจรของเขานะครับ เป็นเมนบอร์ดของเขานะครับ iPad Air 4 นะครับ เอาตัว นี้ก่อนละกัน นะครับ ตัวที่เป็นตัวใส่ซิม นะครับ ตัวที่เป็นตัวใส่ซิมนะครับ จุดเสียที่ผมเจอนะครับ ก็เจอแบบนี้เลยครับ นะครับ พอวัดไฟปุ๊บนะครับ ก็เจอ สภาวะ ตัวนี้ นี่เป็น Facebook ผมนะครับอาจารย์เจี๊ยบนะครับ อาจารย์เจี๊ยบโมบายทีมนะครับ รับซ่อม iPhone iPad ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับนี่ นะครับ พอยกมาปุ๊บ นะครับพอผมเช็คลายนะครับ มันเป็นลายไฟ แหล่งตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับช็อต นะครับช็อตไหม้เลยนะครับ ก็คือ ไฟลุกเลยนะครับ ไฟลุกเลยนะครับ ก็คือเกิดการไหม้จะเป็นไฟลุกเลยนะครับ แล้วก็สภาพเม็ดนะครับ พอเราเกลี่ยออกนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะพอเรายกเม็ดขึ้นมาหงายท้องมานะพอทำความสะอาดเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือ ไหม้เกรียมครับก็คือเม็ด power ตัวนี้นะครับ จะใช้ไม่ได้ละ นะครับ ก็เลยต้องสั่งเม็ดใหม่นะครับ สั่งเม็ดใหม่ แต่ ประเด็นนะครับ ก็คือเวลาที่ เม็ดมันเสียไปแล้วนะครับ แต่เราทำการวัดลายไฟนะครับของเขาอะนะครับ ของเขาอะนะครับ ก็ยังช็อตอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะแก้ด้วยการที่การ จ่ายไฟเข้าไปตำแหน่งตรงนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดตรงนี้น่าเป็นไฟประมาณน่าจะวงจรลายเส้นเขาไม่มีนะครับ น่าเป็นไฟประมาณ1 1 โวลต์กว่าๆนะครับ 1.8 หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจจริงๆตรงนี้เพราะว่าวงจรลายเส้นไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะกระแทกไฟในสิ่งที่คุณไม่รู้อะนะครับ ให้เริ่มจาก สัก 1.2 โวลต์ 1 โวลต์นะครับ แล้วกระแทกไฟเข้าไป นะครับ 1 โวลต์ไม่ร้อน 2 1.2 โวลต์ 1.5 โวลต์ 8 โวลต์นะครับ จนกว่าแอมป์ของ supply นะครับจะ สูงนิดนึงนะครับ แล้วลองจับดูนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับก็คือC เม็ดนี้ นะครับเม็ดนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ เกิดการช็อตนะครับเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้เลยนะครับครับ เกิดการช็อตที่เม็ดนี้นะครับ ก็เอา C ออก นะครับ เอา C ออกก็นะครับ หายช็อตนะครับ วัดตัวนี้ก็หายช็อตเลย นะครับ วัดลายเนี่ยหายช็อตเลยมีค่า reverse กลับมานะครับ ที่เกิดจาก เม็ด NAND นะครับ เป็นค่า reverse bias ที่เกิดจากเม็ด NAND นะครับ วัดแบบ reverse ระยะไดโอดเนาะนะครับ จากการนะครับสั่ง power เม็ดใหม่นะครับ มาเปลี่ยน นะครับ วางลงไปเปิดติดนะครับ ใช้ได้ปกติใช้ได้เลย เปิดติดแล้วนะครับแต่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ เกิดอาการนะครับ touch screen ไม่ได้ นะครับ touch screen ไม่ได้นะครับ ซึ่งบอร์ดเนี้ยจริงๆแล้วเป็นบอร์ดที่ มีคนซ่อม มาก่อนหน้าผมแล้วนะครับก็ เป็นช่างซ่อมมาก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่ไม่จบนะครับ แก้ไม่ได้นะครับ เจ้าของก็เลยเอาคืน นะครับ แล้วก็ส่งมาให้ผมซ่อม นะครับ ผมก็แก้ได้ติดละนะครับ แต่ touch screen ไม่ได้นะครับ ซึ่งระบบ touch screen เขาอยู่บนตรงนี้ นะครับ รู้ได้ไงว่าเป็นระบบ touch screen นะครับ ถ้าคุณมองจากระบบจอภาพนะครับ touch screen นะครับ จะมาตรงขาซ็อกเก็ตตัวนี้ เมื่อทำการกดนะครับ คุณก็จะเห็นขานะครับ มันวิ่งมาเห็นไหมครับ เห็นไหม วิ่งที่2เป็นที่ตลอดเลยนะครับ แสดงว่าอะไรครับ อันนี้เป็นซ็อกเก็ต touch screen ครับ เมื่อเจอปุ๊บนะครับ เจอตำแหน่งขาซ็อกเก็ตก็กดดูพิมพ์เขียวจะพาคุณมาตรงนี้ แสดงว่า IC ตัวนี้เป็นเรื่องของ touch screen นะครับ ส่วน IC ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของระบบภาพนะครับ ระบบภาพนะครับ ภาพติดแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แต่ทำไม่ได้ก็มายุ่งแค่ตรงนี้พอนะครับ ผมก็ทำการวัดนะครับ วัดนะครับ วัดขาก่อนเลยนะครับ วัดขาก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ OL นะประเด็นก็คืออะไรครับ ช็อตนะครับ ที่ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ ซึ่งระบบนั้นจะเป็นไฟข้ามมานี่นะครับ ไฟข้ามมานะครับ ออกมาจาก IC น่าจะเป็น IC ชุดนี้บริเวณตรงนี้นะครับ ครับ แถวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็น IC ครับนี่เป็น IC นะครับตรงนี้เป็น IC วางอยู่ ครับก็ทำงานร่วมกันแถวนี้นะครับ ระบบ นะครับตรงนี้ นะครับช็อตนะครับ ทำการจ่ายไฟลงไป นะครับ ก็เจอตัวนี้ช็อตอีกนะครับ โอ้ยโทษที อีกตัวหนึ่งนะครับอธิบายผิดละนะครับ เจอฝั่งนี้ช็อต นะครับฝั่งนี้ช็อตนะครับฝั่งนี้ช็อตโทษทีนะครับผมอธิบายผิดละนะครับพอดีลืมนั่นเป็นอีกตัวหนึ่งอีกรุ่นอีกเครื่องหนึ่ง นะครับช็อตตำแหน่งตรงนี้นะครับเราก็มองว่าเป็นที่ IC ช็อตหรือเปล่าครับก็ทำการจ่ายไฟลงไปตรงนี้นะครับส่วนที่เจอคือ นะครับเป็นที่ C นะครับเม็ดแถวนี้แหละนะครับเม็ดเนี่ยนะครับร้อนนะครับซึ่งไฟตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไฟกี่โวลต์ไม่มีกำหนดก็จ่ายเข้าไปเหมือนเดิมก็เริ่มจาก1โวลต์2โวลต์3โวลต์นะครับจนร้อนนะครับเกิดการร้อนที่ C แถวนี้มันไม่ได้จะไม่ผิดนะครับทำการดีดออกนะครับดีดออกนะครับแล้วก็ ความจริงแล้วผมแยกผมเอา R ตัวนี้ออกด้วยนะครับทำการแยกไฟ2ฝั่งเนี่ยนะครับออกจากกัน นะครับเอา R มันเป็น R นะครับตัวนี้นะครับเป็น R นะครับ จะเอาให้ดูไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ขออนุญาต เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดจอออกก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต แกะรื้อเครื่อง2ตัวนี้ก่อนนะ ครับ ซ่อมเดียว2ตัวเลยมันก็จะ งงๆนิดๆว่าซ่อมพร้อมกันทั้งคู่นะครับมันก็เลยจะงงๆนิดๆนะต้องขออภัยจริงๆ ขออนุญาตเก็บ เก็บจอก่อนโอเค ไม่ใช่บอร์ดนี้ เป็นบอร์ดนี้ ทัชไม่ได้ทัชไม่ได้นะครับทัชไม่ได้ครับทำเสร็จทัชไม่ได้ครับ เปิดติดนะครับแต่ทัชไม่ได้ จะได้บอร์ดนี้แหละใช่ โอเค บอร์ดนี้ครับทีละบอร์ดนะครับทีละบอร์ด นะครับตำแหน่งที่เจอก็เป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับเอาให้ดูก่อน ครับนี่คือตำแหน่งของ เม็ดที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับก็คือเม็ดทัชสกรีน2เม็ดนะครับคุณต้องแยกนะครับคุณต้องแยกR ตัวนี้ออกนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าไฟฝั่งไหนที่ช็อต นะครับพอผมจิ้มปุ๊บฝั่งนี้มันยังช็อตอยู่ปี๊ดฝั่งนี้หายช็อตนะครับฝั่งนี้หายช็อต นะครับดังนั้นนะครับ เราก็ เอ้าโทษที เอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ ยก R ออกนะครับ จิ้มดูว่าฝั่งไหนช็อตนะครับ ฝั่งไหนช็อตถ้า ฝั่งนี้ช็อตนะครับ ก็จะเป็นของโซนนี้ นะครับ แต่ถ้าฝั่งนี้ช็อตนะครับ ก็จะเป็นของอะไรครับ ของโซนนี้นะครับ ผมเจอฝั่งตรงนี้ช็อต ผมเลยกระแทกไฟเข้าไปแล้วเจอ C ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ร้อนเปิดเลย เปิดกล้องให้ดูหน่อย นะครับ ร้อนนะครับ ตรงนี้นะครับข้างๆเขาเนี่ย นะครับช็อตนะครับพอออกปุ๊บวัดค่า reverse ก็หายช็อตนะครับ นี่เขาทำมาก่อนหน้าผมแล้วนะ นี่เขาทำมาก่อนแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่างทำมาก่อนหน้าผมแล้วนะครับ เขาก็พยายามจะไล่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่เขาหาตำแหน่งไม่เจอนะครับ เปิดติดนะครับผมก็มาซ่อมเปิดติดก่อน พอเปิดติดเสร็จก็มาเจอ touch screen คือสภาพแบบนี้มันหมดแล้วนะครับ มันก็มันจะตัด ก็ยังดีที่ยังฟื้นมาได้ครับ ก็สภาพก็ประมาณนี้นะครับมาหาผมก็สภาพประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็เอาออกนะครับ เอาก็ลองนะครับ ลองแล้วก็ทัชได้ปกติ นะครับ ทัชได้ปกติ เอ๊ะ โทษทีนะ เอาใหม่ <laughs> มันมี2บอร์ดไง มันมี2บอร์ดนะครับ บอร์ดนี้กับบอร์ดนี้ เดี๋ยวมันต้องนั่งนึกทีละบอร์ดนะ เดี๋ยว touch screen ไม่เดินก็แก้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาทีละบอร์ดดีกว่า เอาบอร์ดนี้ต้องเห็นหน้างานอย่างเงี้ยจำได้โทษที ตัวนี้ อ๋อตัวนี้ต่างหากนะครับ ที่เป็นลาย 3.0 หรือลาย NAND ช็อตนะครับ ตัวนี้บอร์ดตัวนี้ นะครับ ก็ จะเห็น C ตรงนี้ที่ผมตัดออก มันมี2ตัวนะเห็นไหมครับ C ตัวเนี้ยนะครับที่มันช็อต แอปไปไหนวะ นะครับ ตรงนี้จะช็อตนะครับ แล้วก็วิ่งมานะครับ ไฟจะจ่ายออกมาผ่าน L แล้วก็ผ่าน C กองไฟนะครับ C ตัวนี้ช็อต ครับตัวนี้ช็อต เห็นไหมครับ ตัวนี้ช็อตนะครับ ก็เปิด ติด นะครับ ก็ทัชไม่ได้ด้วยนะครับ ทัชไม่ได้ด้วย ตัวนี้ก็ทัชไม่ได้ เพราะว่าเขาเอา R ตัวนี้ออกไป นะครับ ผมเลยต้องหา R ที่มีค่าเท่ากันมาใส่ นะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเคนะ ครับ ก็กลายเป็นทัชได้ปกตินะครับ ทัชได้ปกตินะครับ ตัวนี้คือจบที่ ติดปุ๊บนะครับ ทัชไม่ได้นะครับ ไปที่ R ตัวนี้นะครับ เขาเอาออกนะครับ มันก็เลยทัชไม่ได้ นะครับ ก็ใส่ R ลงไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ มาอีกบอร์ดหนึ่งครับ บอร์ดตัวนี้นะบอร์ดที่ว่าเนี่ยนะครับช็อตหลายจุดเหลือเกินบอร์ดเนี้ย บอร์ดเนี้ย นะบอร์ดเนี้ยที่บอกว่า ทัชไม่ได้ด้วยนะครับ เปิดติดทัชไม่ได้ด้วย นะครับ โอเค มาเริ่มกันนะครับ ตั้งแต่ นี่ผมยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ยังต้องทำความสะอาดนิดนึงด้วย นะครับ เพราะว่ามันมีเศษตะกั่วอยู่เพียบเลย ต้องล้างให้เอี่ยมกว่านี้หน่อยนะครับ อาการตัวนี้คือเปิดไม่ติดเหมือนกัน นะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับ มันจะพอเรากดเสียบสายชาร์จนะครับ ตรงนี้มันจะร้อน แต่ตรงนี้นะครับ มันจะร้อนนะครับ ฟูออกมาเลย แล้วก็ฟูเลยผม เอ้ย เม็ด IC เม็ด power short หรือเปล่า ก็ทำการยก power ขึ้นนะครับ แล้วก็วัดนะครับ คือมันร้อนตรงนี้ อ้าว ภาพหายไปไหนเนี่ย โทษที โอเค ครับ นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันร้อนนะครับ มันช็อตฟู่ไปตรงนี้เลย ตรงนี้ ไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมก็เลยนะครับ ยกเม็ดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการ วัดนะครับ ตำแหน่ง2ตำแหน่งนี้นะครับ ว่าช็อตไหม นะครับ มันก็ไม่ช็อตนะครับ หงายเม็ด IC นะครับทำการหงายเม็ด IC ขึ้นมานะครับ แล้วก็วัดนะครับ มันก็ไม่ช็อตนะครับ แต่นะครับ มัน แล้วก็ผมก็เลยวาง IC เม็ดใหม่ลงไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือร้อนเหมือนเดิมเม็ดใหม่นะครับ A นะครับ เราเลยต้องไล่ต่อนะครับ ก็คือนะครับผมเช็คแล้วว่า2ลายนี้มันเป็นเรื่องของไฟนะครับ น่าจะ เป็นไฟ ระบบภาพนะครับ อาจจะเป็น backlight นะครับ น่าจะเป็น backlight driver นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เสียหาย ทั้งคู่วิ่งมานะครับ ซึ่งจะใช้ L 2 ตัวในการปั่นนะครับ ก็คล้ายๆกับของ iPhone รุ่นอื่นๆนะครับ ที่มี L 2 ตัวนะครับ ในการสร้างนะครับ เป็นไฟ ไฟ backlight 1ตัวนะครับแล้วก็เป็นไฟน่าจะเป็นไฟเซลฟี่หน้าจอ1อันครับนะครับมีปัญหา นะครับซึ่งตัวนี้มันจะมีไดโอดวางขวางอยู่ มันวางมีไดโอดวางลำดับอยู่ตัวสีไม่ได้วางขวาง นะครับตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วอะครับ ไดโอด2ตัวนี้นะครับถูกเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนเอง ครับจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับของ ตัวนึงจะเป็นผมเตรียมไว้ให้ดูแล้วนะครับผมตัดทิ้งไว้ให้คุณดูละ ตัดให้คุณดูเลยนะว่ามันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะว่า ไอ ไดโอดของเบอร์นี้ผมไม่มีของ นะผมเลยใช้ไดโอดนะครับของรุ่น iPhone 11 นะครับได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่ามันทำงานเหมือนกันนะครับไดโอดมันทำงานเหมือนกันก็ใส่ด้วยกันได้ นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมทำการนะครับยกไดโอดออกมาทีละเม็ด นะครับ ทำการวัดไดโอดนะครับ เม็ดแรกเม็ดนี้ก่อน ยกมาปุ๊บนะครับมันเป็น L จาก L ตัวใหญ่ นะครับมันขาดครับ นะครับไดโอดมันขาดก็คือเม็ดเนี้ยนะครับผมเอาไว้ละ แต่ผมยกมา2เม็ดเลยนะครับ เปลี่ยนคู่เลยนะครับใช้ของชุด iPhone 11 ใส่แทนเลย นะครับเดี๋ยวผมจะจิ้มผมจะวัดให้ดูนะ วัดคือจะได้เพื่อนๆจะได้เห็น ความแตกต่าง กันไปเลย นะครับ นะครับว่าเม็ดดีเม็ดเสียของไดโอดนะครับมันวัดไม่ยากนะครับถ้าเพื่อนๆได้เรียนรู้มันจะวัดไม่ยาก นะครับ โอเค นะครับผมจะจิ้มให้ดูนะครับ ซึ่งไดโอดจริงๆแล้วครับมันจะวัดนะครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ฝั่งขา A node นะครับก็จะมีลักษณะไม่มีแถบนะครับฝั่ง K node จะมีแถบฝั่งนี้จะมีแถบเห็นไหมครับเห็นไหม เราไม่เห็นแถบไหมครับ เนี่ยเป็นแถบเห็นไหมครับเนี่ยแถบเนี่ยแถบฝั่งแถบจะเป็นฝั่งคาโทด เห็นไหมครับแถบ นะครับเพราะฉะนั้นคือนะครับไฟจะวิ่งผ่านจาก A node ไป คาโทดได้แต่ไฟจะวิ่งผ่านจาก ขา K ไปขา A ไม่ได้นะครับ นะครับก็วัดดูนะครับนี่คือสายแดงของผม สายแดงนะครับสายแดงจิ้มก่อนฝั่งนี้นะครับแล้วก็สายดำจิ้มนะครับ ดูมิเตอร์ครับมันต้อง OL นะครับกับสายมันต้องมีค่านะครับ ครับแต่ไหมครับ มันไม่ขึ้นทั้งสองฝั่งเลยมันขาดเห็นไหมครับเห็นไหม ครับคราวนี้มาดูอีกเม็ดหนึ่งที่มันดี นะครับมันดี นะครับนะครับ มันดีนะครับก็ จิ้มนะครับ มันมีค่า 2.0 นะครับแล้วกลับสาย นะครับ OL แบบนี้เนี่ยเม็ดเนี้ยมันดีอยู่นะครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่รู้จะดีจริงหรือเปล่านะเพราะว่าค่ามันสูงจังเลย นะมันต้อง 2.0 นะ ครับซึ่งจริงๆไดโอดมันควรได้ 0.1 นะครับ 0.1 กว่าๆเองนะครับจริงๆแล้วผมก็คิดว่าเม็ดนี้น่าจะมีปัญหาด้วยนะครับ ค่ามันสูงเกินไปนะครับความต้านทานมันสูงเกินไป นะครับเห็นไหม ครับแต่ที่นี้ขาดชัวร์ นะครับ โอเคนะครับผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ2เม็ดนี้ลงไป นะครับ หลังจากนั้นก็เลยครับ เปิดติดขึ้นมาได้นะครับเปิดติดขึ้นมาได้นะครับแต่ทัชไม่ได้นะครับครั้งแรกก็ กลับมาที่ตำแหน่งที่ผมพูดเลยนะครับก็คือ บอร์ดตัวนี้ นะครับพอเปลี่ยนเสร็จใช่ไหมครับมันก็เปิดติดละแต่ทัชไม่ได้นะครับ ตอนนี้ไม่ร้อนละนะครับก็คือเปิดติดปกติเลยนะครับเพราะตอนแรกก็ร้อนฟูฟูฟูครับตรงนี้ นะครับ ร้อนฟูฟูนะครับ แต่ใส่อะไรเม็ดใหม่ไปแล้วแหละนะครับก็ไม่ยกแล้วแหละนะครับก็มาเช็คตัวชุด backlight driver นะครับ วงจร buck วงจร boost converter ตรงนี้ดูนะครับเรื่องของไดโอดเรียงกระแสนะครับผ่านจาก L เหนี่ยวนำขึ้นมาแล้วมีปัญหา นะครับทำการแก้ไขก็นะครับตรงนี้ก็ไม่ร้อนเปิดติดแล้วนะครับตอนนี้ภาพขึ้นละ นะครับมีแสงเรียบร้อยแต่ทัชไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้นะครับทำการวัดเรื่องระบบทัชนะครับเจอฝั่งนี้ที่ช็อต นะครับทำการยก L ยก R ออก R นี่มีค่าประมาณ36โอห์มนะทำการยก R ออกนะครับแล้วก็จิ้มฝั่งนี้ช็อต นะครับฝั่งนี้ก็ นะครับ ก็ตรงนี้นี่เองนะครับช็อต นะครับทำการค่อยๆจ่ายไฟลงไปนะครับจนเจอ C เป็นเนี้ยนะครับที่ช็อตนะครับ ผมก็เอาออกให้ดูนะครับว่า C ไม่ได้ช็อตนะครับเดี๋ยวต้องใส่กลับนะครับใส่กลับเขาให้เหมือนเดิม นะครับ C ที่มีค่าเท่าๆกันนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ R กลับไปเหมือนเดิมแล้วลองเปิดเครื่องแล้ว touch ดูโอเคนะครับก็ touch ได้เป็นปกติก็ปิด job ไปนะครับเสียบสายชาร์จได้เลยปกติ นะครับ นั่นคืออาการเสียของ iPad 2 ตัวนี้นะครับที่ผมเจอนะครับเรื่องของ ระบบไฟนะครับ power นะครับบอร์ดตัวเมื่อกี้นะครับที่ตัว ไดโอดเสียนะครับถ้าคุณเปลี่ยนนะครับกี่เม็ดกี่เม็ดมันก็จะร้อนตรงนี้นะครับไฟระบบเขาเนี่ยนะครับมันจะ เกิดการนะครับไปต่อไม่ได้นะครับ L เหนี่ยวนำแต่ไฟเลยครับ R เนี่ยไอ้ไดโอดเนี่ยนะครับเกิดขาดนะครับเหนี่ยวนำปุ๊บนะครับปักนะครับนำปุ๊บออกมาไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้ปุ๊บตันนะครับย้อนเข้าเม็ดตรงนี้เลย มันเลยร้อนไงครับเข้าใจไหม นะครับมันก็เลยร้อนตรงนี้นะครับร้อนฟูฟูฟูเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเหนี่ยวนำแล้วไปไฟไปไม่ได้มันก็ย้อนกลับมาตรงนี้ นี่เกิดการนะครับเกิดความร้อนสะสมมันก็เกิดอะไรครับเหมือนกับมันช็อตนั่นเองแต่มันไม่ได้ช็อตเกิดจากการที่ L มันเหนี่ยวนำไฟแล้วมันไปต่อนะครับมันไม่สามารถข้ามไปฝั่ง คาโทดได้แล้ววิ่งออกไปจ่ายให้กับชุด หลอดไฟบนจอได้นะครับมันย้อนกลับเข้าเมส power แทนมันก็เกิดจากการร้อนก็แค่นั้นเองนะครับเป็นระบบไฟง่ายๆนะครับของวงจร Backlight Driver นะครับ Buck Converter นะครับ โอเคนะครับก็ปิด job ไปสำหรับ iPad 2 ตัวนี้นะครับก็ ไอ iPad Air 4โทษที นะครับซ่อมจนเบลอแล้วกูเนี่ย <laughs> แล้วเป็น iPad Air 4 นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเกี่ยวกับการฝึกไล่วงจร หรือการไล่ระบบนะครับนี่เป็นการแก้จุดเสียแล้วนะครับจริงๆแล้วระบบขั้นพื้นฐานการไล่ซ่อมขั้นพื้นฐานคุณต้องมีซะก่อน นะครับคุณต้องรู้ระบบไฟเบื้องต้นนะครับไฟหลักไฟเมน นะครับไฟ buck ไฟ audio นะครับแล้วก็การไล่วัดนะครับทำความเข้าใจ นะครับมันก็ ค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยมันก็สามารถที่จะผนึก ผนวกแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นอาการเสียที่เราทำการตรวจเช็คได้นั่นเอง นะครับส่วนท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับ iPad หรือ iPhone โทรศัพท์มือถือรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ครับอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีมนะครับผม นะครับ รับซ่อมทุกๆอาการเสียนะครับใครซ่อมไม่ได้หรือก็แก้ไขไม่ขาดก็ลองส่งมาดูนะครับเผื่อจะซ่อมได้ครับบางเครื่องบางงานถ้าซ่อมมาแล้วมันจะยากแบบนี้นะครับมันจะไปยากกว่า แต่เราก็ไปตามระบบของผมนะครับไปตามระบบของวงจรการทำงานของวงจรแล้วก็ไล่ไประบบนะครับก็ลองดูได้นะครับลองดูแต่ถ้ามันเสียมากๆนะครับมันก็ไม่คุ้มที่จะซ่อมงั้นเราก็บอกอย่าซ่อมเลยนะครับก็พูดกันไปซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าเพราะบางทีมันเละแล้วนะครับมาเอาก่อนมาถึงผมมันเละละนะครับผมก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีค่า IC เม็ดหนึ่งก็นะครับหลายบาทนะครับค่า IC หลายเม็ดนะครับหลายบาทก็ มันเป็นต้นทุนการซ่อมนั่นแหละนะครับถ้ามันเปลี่ยนเยอะเกินมันจะเพลิน เม็ดหนึ่งบางทีเม็ดละพันนะครับ เม็ดละพันเม็ดละ900นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้ามันเจอ3เม็ดมันก็ 3,000 แล้ว <laughs> นะครับเจอ3จุด4จุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มละ นะครับแต่ต้องดูประเมินราคาของเครื่องก่อนว่ามันไหวไม่ไหวนะครับแล้วซ่อมไปมันจะ work ไม่ work นั่นคือเดี๋ยวผมช่วยตัดสินใจให้ นะครับโอเคนะครับก็ปิด job กันไปกับ iPad Air 4 ตัวนี้นะครับ iPad Air 4 โทษทีนะพูดผิดแต่แรกบอกว่า <coughs> Air 4 2 ตัวนะ <coughs> มี4วะพูดผิดหรือเปล่า Air 4 Air 4 นะครับ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับสวัสดีครับ